สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะเอาตัวแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ ของผมเนี่ย มาทำการฝึกตัวละครกับตัว เจนอส นะครับ อ่า ก็ไปลองกันเลยดีกว่านะ คือปกติเนี่ยเวลาที่ผมเล่นฝึกตัวละครเนี่ยผมไม่เคยผ่านได้หมดเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีตัว damage ใน meta ล่าสุด หรือก็คือตัวระดับ ยู อาร์ ที่เป็นตัว damage นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีตัวแฟลชประกายแสงของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ ซึ่งแน่นอนว่าคราวนี้ผมก็ต้องชนะอย่างแน่นอนนะ อ่ะ ก็ไปไปดูกันเลยดีกว่า ผมเอาน้องยุงแล้วกัน เพราะว่าน้องยุงไล่โจมตีแล้วมันค่อนข้างจะนาน เออ นาน อ่ะ ล้อเล่นผมเอาอยู่แล้ว ตัวเมนก็ต้องมาปะเออ ตัวเมนยืนไหนดี ยืนหลังละกัน เออ ไม่สิ น้องยุงผมโหดมาก เพราะฉะนั้นยืนหน้าไปเลย แทงๆไป แต่ว่าผมมีแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ อยู่แล้วเนี่ย ผมอาจจะไม่ต้องกังวลอะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าแค่แป๊บๆเดียวเนี่ย อีกทีมก็น่าจะแตกหมดแล้วนะ เออ แล้วก็มีตัวเจนอสมาให้ลองใช้ด้วย ก็คือชิลแน่นอนนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีตัวฟูกิระดับ ยู อาร์ เข้ามาแล้วเนาะ หลายคนก็น่าจะไปเห็นกันแล้ว อ่า ซึ่งผมบอกเลยว่าก็ผมชอบโมเดลของตัวฟูกิที่เป็นระดับ เอส อาร์ มากกว่า ที่เป็นชุดบิกินี่นะ เออ costume นะ ผมชอบอันนั้นมากกว่านะ ก็เลยไม่ได้ว้าวกับโมเดลเท่าไหร่ รวมถึงโมเดลเนี่ยรู้สึกลายเส้นเปลี่ยน ไม่รู้ว่าคนวาดลองเปลี่ยนลายเส้นหรือเปล่า เออ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เจอโจรคริสต์มาสด้วยอ่ะ เออ ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบ เอ๊ะ ดีกว่าเดิมอะไรแบบนั้น เออ ไม่ใช่ดีกว่าเดิมดิ รู้สึกแตกต่างกว่าเดิมอะไรแบบนั้นนะ เออ ลายเส้นเปลี่ยน ซึ่งผมส่วนตัวเนี่ย ผมชินกับลายเส้นแบบเก่ามากกว่า แต่ลายเส้นแบบใหม่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นชัดเจนมากขึ้น ไม่รู้จะใช้คำอธิบายอะไร รู้สึกว่ามัน มันดู ดู มัน มันดูไม่เหมือนอนิเมะมากขึ้น มันดูเป็นแบบ พูดไม่ถูกอะ เออ แต่มันก็ มัน มันดีขึ้น แต่ว่ามันไม่ชิน อ่า อะไรแบบนั้น รวมถึง skill เนี่ย ผมรู้สึกว่า <laughs> เอ่อ อันนี้เดี๋ยวผมไปทำในคลิป ผมก็คงพูดในคลิปอยู่แล้วเนาะ คือ skill ของตัวฟุกิยูอาเนี่ย ผมรู้สึกมันย้อมแมวหลายๆอย่างเนาะ อย่างตอนแรกเนี่ยชำนาญเผาไหม้ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งแทน ซึ่งผลเนี่ยคล้ายๆกันเลย แล้วก็มีการแปลกพวก อ่า พิการเข้ามาเนาะ อาจจะใช้คำใหม่ แต่จริงๆมันก็คือเหมือนกันอะ มันก็เหมือนตัวแฟต เออ มันคล้ายตัวแฟตเลย แฟตเนี่ย มีการเอาชำนาญบทขยี้มารวมกับพิการเนาะ คือแปลกสองสถานะในทีเดียว ซึ่งตัวฟูบุกิเนี่ย เอฟเฟกต์ก็เหมือนกันเลย คือแปะอันนึงแต่ว่ามีสองผล อ่ะ ก็คือเหมือน เหมือนแฟต คล้ายๆแฟต แต่ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่กว่าแฟต เพราะฉะนั้นมันก็จะแก้ตัวเก่าอย่างแฟตด้วยนั่นเองนะ เออ แล้วก็ damage เนี่ยก็ยังไม่ได้ไปคำนวณ แต่ถ้าคิดในใจคิดในหัวเฉยๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงมาก เหมือนตัวนี้ไม่ใช่ตัว damage แต่เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นตัวขั้นน่ะเออตัวต่อไปน่าจะเป็นตัว damage มากกว่านะตัวนี้ผมรู้สึกยังไม่ใช่ damage ตอนนี้มีตัว core มาแล้วตัวแท้งมาแล้วตัว buff ความเร็วมาแล้วแล้วก็ตัวฟูบุกิเนี่ยผมมองว่าเป็น support มากกว่าเออคล้ายๆตัว Hellfire Flame อะไรแบบนี้คล้ายน้องยุงมี damage นิดหน่อยเออแต่ละละคือเอามาแก้แล้วตัวต่อไปน่าจะเป็นตัว damage มากกว่าซึ่ง ผมคิดแบบนี้นะแต่ยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีเออส่วน skill เนี่ยผมบอกเลยว่าเกมนี้เปิดมาห้าปีแล้วนะถ้านับจากระยะเวลาของเซิร์ฟเวอร์จีนห้าปีครึ่ง เพิ่งเอาเอฟเฟกต์น้ำแข็งเข้ามาครับผมคือตั้งแต่วันแรกที่ผมเล่นเกมทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนกันตั้งแต่วันแรกเนาะคือมีเผาไหม้ธรรมดาตอนนี้ไม่มีชำนาญเผาไหม้นะคือมีเผาไหม้ธรรมดาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ต้องมีน้ำแข็งปะเอออะไรที่มันเป็นตรงข้ามมันควรจะมีธาตุที่มันตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเออมันควรจะมีอะไรแบบนั้นซึ่งก็ยังไม่เห็นไอ้กระดูกหักก็เหมือนกันตอนนั้นเล่นครั้งแรกก็น่าจะมีเอฟเฟกต์เลือดไหลหรือเปล่ามีกระดูกหักก็น่าจะมีเลือดไหลอะไรแบบนั้นมีเผาไหม้ก็ต้องมีน้ำแข็งนี่ผ่านมาห้าปีครึ่งเพิ่งเอาเข้ามาใส่เป็นอะไรที่แปลกมากแล้วเอฟเฟกต์คือเหมือนเหมือนเผาไหม้เลย <laughs> เหมือนเลยแค่เติมเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งเข้าไปด้วยนั่นเองเออมันแค่เปลี่ยนรูปอะแค่เปลี่ยนแอนิเมชันผมเลยรู้สึกแบบ เฮ้ย <laughs> ปอง ไม่ใช่อะไรหรอกโมเดลมันก็แบบเออฟูกิบิกินี่สำหรับผมมันดูดีกว่าผมก็เลยโอเคมันคนละสไตล์แหละแต่มันก็เออมันก็เลยรู้สึกผิดหวังอะไรหลายอย่างเนาะรู้สึกมันน่าจะว้าวกว่านี้รวมถึง skill อ่ะมันเหมือนตัวระดับ เอ เอส อาร์ เลยมันอาจจะมีพายุเพิ่มมาหลายลูกแต่มันมันเหมือน เอ เอส อาร์ เลยผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่ว้าวเท่าไหร่ ไม่ว้าวเท่าไหร่เออไม่ว้าวเท่าไหร่ มันน่าจะทำแบบเอฟเฟกต์อื่นนะคืออย่างเช่นเออจับตัวละครอีกฝั่งลอยแบบสเปกสปะอะไรแบบเนี้ยทำ random ไปอะไรเงี้ยเออแบบจำทำท่าโดนยกสเปกสปะกระแทกนู่นกระแทกนี่อันนี้เป็นพายุน้ำแข็งก็ มันก็ตรงกับตัวฟูกิแต่อย่าลืมว่านี่คือทอยแฟนตาซีมันควรจะมีความเป็นแฟนตาซีมากกว่านี้ควรจะนอกกรอบหน่อยเอออะไรแบบนั้นนะเออหรือทัตสึมากิทัตสึมากิก็เป็นพายุ <laughs> เออใช่ไหมทัตสึมากิมาก็เป็นพายุไม่ใช่แบบจับไอตัวละครโยกไปโยกมากระเด็นไปกระเด็นมาไม่ใช่แบบนั้น ก็ผิดหวังนิดหน่อย ผิดหวังเยอะผิดหวังเยอะ skill ย้อมแมวพูดตรงๆตัวนี้คล้าย จี โฟร์ แต่ส่วนตัวผมมองว่า จี โฟร์ มาวันแรกดีกว่าตัวนี้เยอะเพราะว่าตัวเนี้ยมันแก้แค่แฟตจริงๆมันแก้ตัว meta เก่าอย่างซุยริวไรด้วยแต่อย่างที่บอกว่า damage พวกนั้นอ่ะมันตีไม่เข้าคอเด็กแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่แก้จริงๆจะเป็นตัวอย่างอ่าแฟตมากกว่า เออแต่ในทางกลับกันตอนแฟตมาคือมันแก้ทุกตัวเพราะตอนตอนที่แฟตมาเนี่ยซุยริวก็ยังเล่นได้อะไรก็ยังเล่นได้ถ้าซื้อมากี่ก็ยังเล่นได้ทุกตัวเล่นได้คิงเล่นได้แต่พอมา meta เด็กเนี่ยหลายตัวเล่นไม่ได้แล้วพวกไล่โจมตีตีเนี่ยจะมีแค่แฟตกับคิงเพราะนั่นฟูบุกิก็เลยรู้สึกว่าอืมไม่ได้ส่งผลต่อ meta ขนาดนั้นมันก็เหมือนทั่วไปอ่ะคือตัวใหม่มาดีกว่าตัวเก่าเสมอเป็นแบบนั้นปกติแต่ไม่ได้แบบมีผลแบบเฮ้ยแม่งแก้ทุกตัวเหมือนแฟตอะไรแบบนั้นไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ อ่าแล้วก็จริงๆน้ำแข็งเนี่ยผมรู้สึกว่าที่ผมคิดไว้ตอนตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยสี่ปีก่อนอ่ะผมผมรู้สึกว่า ถ้ามันมีน้ำแข็งก็น่าจะเป็นแบบทำให้แข็งขยับไม่ได้หรือว่าขยับได้ใช้พลังงานมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยคือไม่ใช่แบบเนี้ย <laughs> คือไม่ใช่แบบเอาพิการมาแปลกเลยอะไรแบบนั้นแล้วก็มีแบบน้ำแข็งกัดโดน damage ต่อเนื่องเรื่อยๆเออคือแบบตอนนั้นคิดได้ที่ยังไม่มีชำนาญเผาไหม้ด้วยนะเออตอนนั้นแอบงงเหมือนกันว่าทำไมเผาไหม้ตอนนั้นมันเป็นเผาไหม้ที่แบบว่ามันไม่ใช่เผาไหม้คือ ตอนนั้นนะเป็นเผาไหม้ที่คือตอนที่เกมเปิดตอนแรกเผาไหม้ตอนนั้นไม่มีชำนาญเผาไหม้นะคือมันจะเป็นเผาไหม้ที่แบบว่าพอถึง turn ศัตรูเคลื่อนไหวถึงจะโดน damage ซึ่งตอนนั้นผมก็งงว่าเฮ้ยโดนเผาไหม้ตลอดเวลามันก็ต้องเจ็บตลอดเวลาป่ะอะไรแบบนั้นเออผมคิดแบบนั้นซึ่ง เพิ่งจะมีตอนชำนาญเผาไหม้ซึ่งไม่รู้มาเท่าไหร่เพราะว่าผมเลิกเล่นตั้งแต่ปีแรกเลยแล้วเพิ่งกลับมาเล่นเนาะ เออก็เลยไม่รู้ว่าสรุปเป็นยังไงอ่า ตัวฟูกิเนี่ยผมผมรู้สึกว่า ผมน่าจะไม่เอานะเพราะอย่างที่บอกว่าผมชอบบิกินี่มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงไม่เอามา เอออาจจะรอตัวอื่น เออแต่ว่าไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าคือผมอาจจะย้ายเซิร์ฟหรือว่าเลิกเล่นไปก่อนเพราะว่าซีซั่นสามเนี่ยจะมาประมาณเดือนตุลาเพราะผมจำไม่ได้แต่ประมาณเกือบสิ้นปีหน้าเกือบสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเวลาที่เกมเอาตัวอะไรพวกนี้เข้ามาในเกมเนี่ยมันน่าจะรออนิเมะจบก่อนหรือเปล่าซึ่งถ้าจบเนี่ยก็คือน่าจะจบตอนประมาณปลายเดือนธันวาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่รู้ว่าอนิเมะมีกี่ตอนแต่ถ้ามีสิบสองตอนเนี่ยมันจะใช้เวลาเวลาประมาณสามเดือนซึ่งถ้ามาเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยมันก็คือจบปีเออหมายความว่าถ้าตัวอนิเมะซีซั่นต่อไปจะเข้ามาเนี่ยก็คือปีถัดไปอีกทีหนึ่งก็คือสองห้าหกเก้าไม่ใช่สองห้าหกแปด สองห้าหกแปดนี่จะน่าจะเป็นทอยแฟนตาซีไปปีหนึ่งเลยเออซึ่งน่าจะมีตัวย้อมแมวเยอะแล้วก็ขึ้น meta UR บวกตอนที่เป็นซีซั่นสามซึ่งผมค่อยกลับมาเล่นตอนนั้นดีกว่าไหม <laughs> เออนะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า meta มันก็ย้อมแมวไปเรื่อยๆเออฟูบุกิก็เหมือน จี โฟร์ แต่ จี โฟร์ ดีกว่าเยอะเพราะว่ามันเผาไหม้แล้วเพิ่มเกราะให้ทีมแต่ฟูบุกิเนี่ยเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรให้ทีมแต่จะเป็นแนวแบบอ่า เออเขาเรียกอะไรเป็นตัวแก้มากกว่าเออเอ้ยผมถึงเจนอสแล้วตัวสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะชนะหมดทีมผมนี่ปีศาจหมดเลยยกเว้นแฟตเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ชอบใช้ตัวละครย้อมแมวคือถ้าเห็นผมเล่นเนี่ยมันจะไม่มีตัวละครย้อมแมวเลยนะเนี่ยก็ร่างร่างแรกของมันหมดยกเว้นแฟดเนี่ยแฟดจะเรียกว่าเป็นตัวย้อมแมวแต่ว่าผมอะไม่เคยมีแฟดมาก่อนคือผมจะไม่เล่นตัวย้อมแมวที่ผมมีอยู่แล้วแต่แฟดอะผมไม่เคยมีมาก่อนตั้งแต่เล่นมานะเออเพิ่งมามีตอนที่อ่าเนี่ยตอนที่แฟดเข้ามาเนี่ยผมไปสุ่มถึงจะได้ตัวแฟดตอนการันตีแล้วก็ตอนสุ่มได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่ตัวย้อมแมวสำหรับผมเพราะผมไม่เคยเล่นแฟดร่างแรกร่างปกติ เออเพราะนั้นทีมผมที่มีคือไม่มีตัวย้อมแมวเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตผมก็กะจะไม่เอาเหมือนเดิมเพราะว่าผมเป็นพวกที่แบบว่าถ้าผมยึดมั่นอะไรผมจะเป็นแบบนั้นผมจะไม่ไหลไปตามสังคมไหลตามกฎเกณฑ์เพราะว่ามันการเป็นแบบนั้นมันดูเหมือนแค่เอาตัวรอดไปวันๆสำหรับผมนะเออแต่มันก็ไม่ผิดอะไรเพราะมนุษย์เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นเพียงแต่ผมเป็นพวกยึดมั่นแบบนั้นเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงจะไม่เอาแล้วก็ข้ามรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวที่ไม่ใช่ยอมแมวตัวที่ผมไม่มีใช่ครับทุกคนผมจะไม่เอาตัวคอเด็กด้วยไม่เอาอะไรเลยเออแต่ผมคิดว่าผมน่าจะอ่าอาจจะย้ายเซิร์ฟหรือเล่นๆไปก่อนนะเออเพราะว่าผมดูที่ทางเกมแล้วมันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรพัฒนารวมถึงผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้และคลิปแบบเอ่อช่วงที่ผมทำแรกเลยผมพูดว่า bug นี้ปัญหานี้ไม่แก้ไม่ปรับปรุงสิ้นปีผมเลิกซึ่ง ก็ถึงเวลาสิ้นปีแล้วก็น่าจะเลิกนั่นเองนะเออ ก็แต่คิดว่าก็น่าจะทำคลิปต่อไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันคือถ้ามีคนดูมีคนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมผมก็จะทำแต่จะ develop คือพัฒนาเพิ่มกลายเป็นแบบว่าเอ้ยมีเกมอื่นให้ลองทำไหมอ่ะผมก็อาจจะไปลองทำเออแต่อาจจะไม่เล่นนะแต่แบบอ๋ออยากให้วิเคราะห์กิจกรรมนี้ใช่ไหมส่งข้อมูลมาเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้อะไรแบบนั้นเออซึ่งวิเคราะห์เนี่ยผมก็จะทำคลิปแบบจัดเต็มเป็นภาคทฤษฎีแล้วก็จะมีภาคปฏิบัติที่เข้าใจง่ายสั้นๆแยกออกมาแต่อาจจะทำช้าเพราะว่าวิเคราะห์นานนะอย่างเช่นกิจกรรมคริสต์มาสที่ผมเพิ่งทำไปเนาะเอออันนั้นคือจัดหนักจัดเต็มจริงๆเออก็คือยาวเลยแต่เดี๋ยวมีคลิปวิเคราะห์แยกขึ้นมาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือผ่านภารกิจแล้วเรียบร้อยแป๊บเดียว สิบนาทีผมพูดอะไรสิบนาทีวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดูตัวละครไม่ได้ดูอะไรเลยนะก็คือตีปกติก็คือเอ่อแฟดของผมมันก็ต้องชนะเจนอสอยู่แล้วป่ะเออเจนอสไม่มีคอไม่มีอะไรรวมถึงถึงมีคอผมก็ใส่เป็นตัว โกคิสึมาเพิ่มหลอดเลือดเข่าได้คือเจนอสเนี่ยมันชนะได้แค่ การโจมตีครั้งแรกคือถ้าตีครั้งแรกทีเดียวแตกเนี่ยก็คือชนะแต่ถ้าไม่แตกคือจบเลยเจนอสคือแพ้เลยเออแล้วก็เจนอสเนี่ยเหมือนจะเป็น choice ที่ดีเนาะเพราะว่าเจนอสเนี่ยมาก่อนแฟดสองเดือนหมายความว่ามันเล่นได้จนกว่าที่จะมีคอตัวเอ่อคอเด็กมาใช่ไหมซึ่งก่อนคอเด็กมาเนี่ยก็จะเล่นเจนอสไปเดือนนึงตอนโกคิสึมาได้อีกเดือนนึงแฟดมาเดือนนึงยูมาเดือนนึงแล้วก็เด็กมาเนี่ยก็เล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าแฟดจะดีกว่าก็คือเหมือนเล่นได้สี่เดือนเออจริงๆไม่ถึงสี่เดือนหรอกเพราะว่าจริงๆโกคิสึยุงเนี่ยก็มาแก้แล้วเออเพียงแต่ว่ามันแก้แบบแก้ไม่สุดเฉยอาจจะเล่นได้แต่แบบเล่นได้แบบ ศูนย์จุดห้า แล้วกันแต่แฟดเนี่ยคือเล่นได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเจนอสเนี่ยเล่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตัวเองแล้วก็สามเดือนที่เหลือเนี่ยคือมีตัวโกคิสึมีอะไรมาแก้เนี่ยจะเล่นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวแฟดเนี่ยจะเล่นได้ยาวๆไปจนถึงฟุบุกิมาก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกี่เดือนนะเดือนแฟดหนึ่งเดือนยุงหนึ่งเดือน เอ่อคือแฟดไม่เหมือนตัวอื่นนะคือเจนอสที่โกคิสึมาเล่นไม่ได้เพราะเจนอสเป็นตัวที่เน้น combo ทีเดียวแตกเออเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเจอทีมที่แบบโดนทีเดียวแตกถ้าไม่ทีเดียวแตกเนี่ยแล้วโดน damage ตัวอื่นเนี่ยก็จะแตกแทนอะไรแบบนั้นเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเจนอสก็เลยโดนลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่มีตัวอึดเข้ามาพวกโกคิสึอะไรพวกนั้นเนาะอ่าแล้วก็ตัวแฟนเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นได้ตลอดเพราะมันแก้ตัวไล่ติดเก่าๆหมดเลยเหลือแค่เจนอสซึ่งมันก็ไม่ได้ห่างขนาดนั้นเพราะว่าหลังจากที่มีตัวเพิ่มความอึดเข้ามาในทีมเนี่ยมันก็ไม่อ่าเจนอสก็ไม่สามารถ combo one turn kill ได้ใช่ไหมตัวแฟนมันก็จะดีกว่าเพราะ damage ต่อรอบมันจะเยอะกว่าเพราะเนี่ยแฟนมันก็เล่นได้ยาวๆจนถึงฟุบุกิมา ก็จะมีเดือนแฟดเดือนยุง เดือนเด็ก เดือนซอมบี้ เดือนซอมบี้เนี่ยเป็นเดือนจุด peak มากเลยนะ เพราะว่าเดือนซอมบี้ถ้าไม่มีแฟดเนี่ย ซอมบี้ได้แลนติโดนเก็บสวยเยอะมากขึ้นเล่นไม่ได้แน่นอน เออ เพราะนั้นคือจุด peak ที่ต้องมีแฟดเออ หลายคนอาจจะบอกโดนแฟดอ่า โดนมาแก้แฟดจริงๆไม่ใช่ จริงๆต้องมีแฟดมาช่วย เออ เพราะฉะนั้นก็เดือนซอมบี้ล่ะก็จะมีเดือนราชาลึก ราชาลึกไม่ใช่ตัวแก้อะไรเลย มันแค่เป็นตัวเพิ่มความอึดให้ทีม เออ เป็นตัวช่วยลด damage หลายคนบอกแก้แฟดไม่ได้แก้แฟดมาแก้ทุกตัวนะ มาแก้ตัวที่ทำ damage ได้ เออ เพราะฉะนั้นเล่นไปห้าเดือน พอถึงเดือนที่เป็นเจฟูบุกิมาเนี่ยก็จะเล่นไม่ได้เนาะ ซึ่งก็ ก็ ก็ส่วนตัวผมมองว่าเป็น choice นะ ใครที่เอาตัวเจนอสเนี่ยอาจจะแบบไปโดดเด่นในเดือนฟูบุกิ แต่ถ้าหลังเดือนฟูบุกิเป็นตัว damage เนี่ยคือหง่อยเลยนะหง่อยเลยเล่นไม่ได้เลย เออ เพราะว่าคนที่ไปเอาแฟนเนี่ยสามารถข้ามเจฟูบุกิได้แล้วก็ไปเล่นตัวเอ่อตัว damage หลังฟูบุกิ ซึ่งถ้าเป็นตัว damage เนี่ยบอกเลยว่าโหดกว่าทีมฟูบุกิอย่างแน่นอน เออ อย่างแน่นอนเพราะ damage meta ใหม่ damage ต้องแรงมากๆ เพราะขนาดตัวแทงยัง damage เท่าเจนอสอะ เออ พูดแค่นี้แล้วกัน เออ คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ คือในที่สุดผมก็สามารถเล่นผ่านได้สิบเกมแบบไม่ได้มาจัดทีมอะไรด้วยนะ ก็คือทีเดียวจบเรื่อยๆเลย เออ แล้วก็แบบไม่ได้ใส่ตัวที่แบบจัดทีมแบบจริงๆอะ ก็คือถ้าดูจากทีมเนี่ย จริงๆผมควรจะใส่โกคิสึมาเพิ่มหลอดเลือดขาว แต่ผมไม่ได้ใส่ ผมใส่แต่นี่เลยตัวเมน เออ อะไรแบบนั้น เมนหรือ <laughs> หรือ หรืออะไรนะ <laughs> เออ เนาะแปลกๆก็ประมาณนี้เนาะ จริงๆถ้าใส่แบบเนี้ยมันจะเพิ่มหลอดเลือดเยอะกว่า แต่ทำไมล่ะ ผมก็ต้องมีน้องงูปะล่ะ เคย เคยดูหรือเปล่า เออ ถามแค่นี้ดูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ งั้นวันเนี้ยผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ คือมาเล่นให้ดูเฉยๆว่านี่แหละมีตัว damage ระดับ ยู อาร์ เนี่ยมันก็เล่นผ่านได้ชิวๆนะ เออ สำหรับ เอ่อ สำหรับกิจ กิจไหนนะ อ่า ไม่ใช่นี้ สำหรับฝึกตัวละครนะ เออ ก็เล่นผ่านได้นั่นเองนะ ผ่านหมดเลยเนี่ย เจนอสผ่านนะผม ซุยริว ชิวๆ meta เก่าล้างหมด เออ ตัวแฟดมันนั่นแหละ มันเป็นตัวแหกกฎเลยนะ คล้ายๆตัว bug มันคือตัวแก้ตัวเก่าหมด เออ ประมาณนั้น อ่า นี่ผ่านหมดเลย เจอดวงเนตรด้วย จริงๆมันคืออะไรนะเมนูซ่า งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอทุกคนโชคดี วางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะ แต่ถ้าอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเนี่ย ก็ถือว่าส่วนทำผมละกัน ไว้เจอกันใหม่ see you ครับทุกคน